สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Housedy Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการเล่น Omega roam เป็นตัวนอก meta ตัวหนึ่งเลยที่แบบมันเหมือนมันโดน buff มาดิ ใช่ดิ โดน buff มาแล้วแบบเป็นตัวที่น่าสนใจเลยอะเล่นสนุกมาก บอกเลยถ้ายืนดีๆ สนุกมาก ถ้า carry ดีๆ ตามดีๆสนุกมาก ส่วน item rune พลังแฝง rune ผมก็จะใช้เป็น rune tank ปกติเลยนะที่เซตคือแท้งเลยอะที่เขาใช้กันปกติ ส่วน item พลังแฝงผมก็จะใช้เซตแนะนำทั่วไปเลย เซตบนสุดอะสมรภูมิแล้วบนสุดเลย ส่วนพลังแฝงก็หนะเหมือนเดิม ผมจะใช้แนวพวกนี้ตลอดเลย คือพลังแฝงจะเป็นเซตแนะนำทั่วไปเหมือนกันหมด ไม่ยากแต่ละตาเราออกของก็เหมือนปกตินะครับ เราก็ดูว่าเกมนั้นเราควรออกล้างออกหรือออก buff หรือออกเป็นลูกตาหรืออะไร ต้องดูว่าตัวทีมเขามีตัวอะไรยังไงบ้าง จังหวะนี้ครับจะช้อนแพนด้าเกือบแล้ว แรงนะเว้ยผมบอกก่อน Omega เห็นแบบเนี้ยแรงนะ เห็นอย่างเงี้ยบอกเลย skill นี่คือแบบเอาเรื่องเลยอะ เหมือน assassin อะ <laughs> damage ยังกับ assassin อะผมบอกเลย เห็นเป็นแท้งอย่างเงี้ยแต่แข็งมากอะ เล่น Omega นี่คือแบบเอามาเพื่อหยุดป้อมโดยเฉพาะเลยนะเว้ยถ้ามีปลาไหลอีกตัวนะ โอ้โห บอกเลย ตีป้อมยับยับเล่นแต่ป้อมอย่างเดียวอะถ้าเอามาเพื่อเล่นป้อมนะ เล่นปลาไหล off Omega roam ลิปโป้ฟาร์มเงี้ย คือแล้ว carry ก็เป็นตัวที่แบบยิงป้อมแรงๆหน่อยอย่างเงี้ยรัวๆเอลสูก็ได้เอลสูเป็นตัวยิงป้อมเงี้ยโอ้โห ผมบอกเลย <laughs> คือเล่นแล้วเล่นแบบไม่ต้องสนใจเลยอะมาถึงก็โถมมาแต่ป้อมมาแต่ป้อม เนี่ยใช้ได้อยู่ เนี่ยแล้วมาดูจังหวะนี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆ คอยเดินหาจังหวะโซนหาอะไรเพื่อนแต่ผมบอกก่อนผมเล่น roam ไม่ค่อยเป็นนะเว้ยแต่แค่พอเล่นได้บางจังหวะจังหวะนี้แม่งก็แหลมไปเรียบร้อยโดนเลยสิไอเอลซู โอ้โห แล้วก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับไม่ต้องคิดอะไรมาก เดี๋ยวเราเกิดเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรู้เรื่อง <laughs> ไม่สนใจแล้ว แต่เราควรจะทำให้ carry มันเกิด carry มันเกิดก่อนนะ ไม่งั้นก็จะชิบหาย เดี๋ยวผมก็จะออกเป็นของ roam อันเล็กหนึ่งชิ้นก่อน แล้วก็ออกเป็นรองเท้ากันซีซีมา แล้วก็ค่อยออกของตามที่เซตไว้เรื่อยๆเลย วันนี้ทีมเขาค่อนข้างแบบเอาเรื่องกันนะ แบบโอเคเลยอะทีมเขาก็ดีอะแต่ทีมเราดีกว่าไงประเด็น แม่งแบบ แล้วดู เดินค่อยๆเล่นไปเรื่อยนี่แพนด้าแล้วแพนด้ามาอยู่กันนี่เฉยเลยผมแล้วงง เอลสูเราจะโดนอีกแล้วเราก็เนี่ยเห็นว่ามันไถอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยจังหวะอย่างนี้ดูจังหวะนี้ เป็นไงเรียบร้อยแรงอยู่นะจังหวะเมื่อกี้ แพนด้าเขาหิวด้วยแหละประเด็น ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ผมคือเดินแบบอย่างนี้นี่คือจบเลยนะผมเนี่ยคือแช่เลนมากไปหน่อยอันนี้คือแบบแช่เลนเยอะเกินไป เกิดเราควรจะเดินโซนให้เพื่อนมากกว่านี้เว้ยแต่เราเนี่ยคอยกันคอยอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยโอ้เราดูจังหวะนี้ถึงก็ต้องฟิกหนีเลยครับเอมิลี่มึงจะบ้าคลั่งไปแล้วโอ้โหแมงล่าซะ แล้วก็หนีเลยครับ เพราะเราเกือบตายห่า ค่อยๆเล่นไปเรื่อยไม่มีอะไรมาก มันเล่น ก็ทุกตัวแหละผมว่ามันก็ทุกตัวแหละคือมันต้องค่อยๆเล่นเว้ย เล่นไปเทียเก็บแบบหาเงินไปเรื่อยอ่ะไม่ต้องรีบอ่ะเพราะถ้ารีบมากเดี๋ยวมันจะพลาดขึ้นมาเนี่ยฝั่งเขาเอาฟาร์มมา2ตัวเอาพันนิตมา2ตัวน่าจะหยิบมาผิดด้วยแหละแล้วดูเป็นเมดนั่นอีกทีมเขาก็เอามาแบบค่อนข้างเละเทะนะ <laughs> ค่อนข้างเละเทะนะ ต้นเราอาจจะยังไม่ดีดูตั้งแต่กูสงสัยตั้งแต่นี่ละเอานี่มา off แล้ว carry ทีมเขาไม่มี carry ไม่มีนี่หว่า ใช่ไม่งั้นนะผมคงแบบเล่นยากกว่านี้อันนี้ก็เลยเล่นง่ายหน่อยด้วยแหละ แต่ทีมเขาก็ต้นนี่คือแม่งแรงอยู่ ดูเมื่อกี้ถ้าไถเข้าป้อมได้นี่คือจบแล้ว อ๋อแล้วดูไอ้เพนโลกนั่นน่ะเพนโลก โอ้โหเนี่ยเกือบโดนนะแต่มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอบักเพน ดูเอมิลี่ก็สอยแต่ป้อมเลยจังหวะนี้ โอ้โหแพนด้าเข้ามาเสริมทัพแล้วแม่งใส่ skill รัวเลย ผมวันนี้เพื่อนเข้ามาเติมเนี่ยเลือดต่อให้เลือดน้อยแล้วเราอย่าถอยเว้ยเราสู้จนขาดใจ ขาดใจแล้วก็ใจขาดตายห่าเลยไอ้เหี้ย ยังไงเรากลับมาเราเล่นต่อครับเกิดมาใหม่แล้วก็ลุยต่อไปเรื่อยนะเพื่อนก็พยายามเอาป้อม เราก็ค่อยๆเล่นไป หาจังหวะเดินหาจังหวะอะไรนั่นไปเดี๋ยวเรามีของมีอะไรมากกว่านี้เราจะเล่นง่ายกว่านี้เว้ยแข็งเว้ยแล้วมันจะป่วนเวลาสมมุติว่า จริงๆอ่ะมัน คือมันกันไอ้นี่แก๊กได้ด้วยนะเว้ยบอกไว้ก่อนเวลาแก๊กดูดแต่เราไถให้ไถหมุนไถอ่ะแม่งกระเด็นเลยนะเว้ยอันติมันยกเลิกเลยนะเนี่ยเราเข้าไปใส่ป้อมนิ่มๆเลยเป็นแทงที่ตีป้อมแรงมาก แล้วโดนป้อมตีก็แรงมาก มันอย่างนี้แหละ คือมันผมจำไม่ได้ว่า skill ไหนแม่งหยุดป้อม ใช่ผมเลยกดแบบมั่วซั่วมากอ่ะแต่คือเล่นแล้วมันสนุกอ่ะ เลยอยากให้ทุกคนลองไปเล่นดูแล้วดูจบแล้วลองเอาไปเล่นดูมันหนุกจริงนะเว้ย เป็นตัวแบบตัวแรงตัวหนึ่งเลย ถึงก็ต้องฟิกหนีเลยกู ก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีอะไรทำแล้วก็เนี่ยเดินอย่างเงี้ยเดินไปอย่างเงี้ยแล้วก็เรียบร้อยเกือบแล้วกูเกือบแล้วกู เดินโซนเดินเปิดป่าให้เพื่อนเยอะๆ จังหวะนี้ก็กลับบ้านไปก่อนนะถ้าเพลงมีอันติก็เข้ามาใส่ผมนี่คือเรียบร้อยนะแตกนะเนี่ยผมเนี่ย เกือบแล้วเดี๋ยวแพนด้ามันทะลุเข้ามาเลยเทหมด ก็ค่อยๆเล่นไป ผมก็จะคอยบอกเสมอนะค่อยๆเล่นจำไว้คำเนี้ยใจเย็นๆเราชนะได้ตลอดแหละ เกมมันพลิกได้เสมอไว้ต่อให้เกมมันตามหรืออะไรยังไง นี่ป้อมยังเท่ากันอยู่นี่แพนด้าแหลมแพนด้าแหลม ป้อมแตกไปแล้วเราก็ใส่พยายามใส่เขาพยายามเอาเพื่อนเราใช่ไหมเราก็พยายามกัน เห็นไหมเรียบร้อยไม่รอดหรอก เก็บ kill ไป1 kill โอ้โห เราเก็บ creep นี่กูเก็บไม่เผื่อเลยคนเก็บ creep ผมแนะนำคนเก็บรอ carry นะเก็บคนเดียวหมดนี่เก็บนั่นหมดอ่ะโดนด่านะไปโซโล่นี่โดนด่านะอันนี้ผมมากับลูกเพจไงลูกเพจมันเลยไม่กล้าด่า เก็บคนเดียวหมดไม่รู้แม่งปิดไมค์ด่ากูหรือเปล่าเนี่ยแต่คือถ้าไปคนเดียวนี่บอกเลยไม่รอ carry นี่โดนด่านะเก็บ creep เนี่ย เดี๋ยวสู่เดินเดินไปนู่นเลยเดินดงเลยกล่าวป้อม จังหวะนี้ได้แล้วถ้าผมอยู่กับเอลสูเนี่ยผมบอกเลยตีป้อมโคตรแรง แล้วบางทีแบบคือหยุดป้อมหยุดอะไรให้ได้เงี้ย ดูไถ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  ไถไถให้คนไถเข้ามานะเว้ยอย่าไถออกไม่งั้นเพื่อนมันกำลังจะใส่ skill เงี้ยกลายเป็น skill ว่าวหมดได้นะ ไถให้คนไถเข้า นี่อยากจะตัดฟ้ามากเลยแต่ด้านกูเป็นแท้งไงกูไม่ใช่ assassin ไง งั้นจะขโมยฟ้าแม่งอยู่หรอกโอ้โห ก็ค่อยๆเล่นไป ดักป่าดู map เยอะๆดู map เล็กเยอะๆเวลาเล่นอ่ะจะได้เล่นง่ายๆหน่อย อันนี้ก็โอ้โหแล้ว mana ไม่สนใจ mana ตัวเองเลยฮะจังหวะนี้ คือจะใส่เนี่ยแต่ Omega นี่ใช้ mana น้อยด้วยแต่ใช้ skill ถี่นะแต่ mana ใช้น้อยมาก นี่ดู เขาจะล้วงไว้แพนด้าจะล้วงเห็นไหมเราไถได้เว้ยเราไถนี่คือเป็นการแบบกันเพื่อนได้แบบ คือมันกันได้โดยไม่ต้องกด ไม่ต้องกดล้างไม่ต้องกดอะไรมากอ่ะคือมันไถกันเพื่อนได้จังหวะนี้ดูเรียบร้อยดิล็อกไอ้คิกซี่คิกซี่ไม่ใช่ล็อกซี่คิกซี่แล้วมึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ จังหวะนี้มันก็เป็นเวลาเอาป้อมเอา dark เอาอะไรได้ทุกอย่างเลยพอเขาตายหมดเห็นปะ มันชิวๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะมีช็อตหนึ่งตีป้อมไว้แล้วเวลาลองสังเกตเวลากด skill หรือกดอะไรตีป้อมอ่ะมันจะมีแสงอะไรขึ้นมานิดๆอ่ะ มันจะมีนันนิดๆเห็นป่ะวงๆอ่ะมันจะเป็นการแบบหยุดป้อมเว้ยวงๆอ่ะจะวงๆอ่ะอย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นการหยุดป้อมเว้ย นี่แล้วก็ ค่อยๆเล่นไปพอตอนนี้เกมมันเป็นของเราแล้ว มันกลับมาเป็นของเราแล้ว เราก็เล่นไปเรื่อยๆรอเนี่ยเก็บให้หมดเลย object อ่ะจริงๆคนเก็บแม่งตั้งแต่ dark แล้ว dark มังกรอะไรเงี้ย9 นาทีนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ประมาณนี้ เล่นลากตีนมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมเราก็ดันดันดันพอเขาจะหนีเราก็ดัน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 อยู่เงี้ยพี่เอมิลี่มันก็เลือดเด้งเกินไอเวนดูคิสซี่คิสซี่ แหมถ้ามี skill นะถ้าเมื่อกี้มี ulti นะผมจะ flick ดักหน้าแล้ว ulti ไถกลับมาเลย ให้เพื่อนแม่งได้ kill เลย นี่ เป็นไงไอ้นี่ก็ buff มานะไอ้อะไรว่าเอนโซเนี่ยเอามาเล่นเป็นไงเรียบร้อยดิ buff มาแล้วไงอ่ะกูก็ buff เหมือนกันนะ โดนดิโดนหมดดิโดนหมดจังหวะเงี้ยโดนหมด สบายแล้วเล่นชิวแล้วไหวชิว เรียบร้อยดิเป็นไงอ่ะมี flick หนี มันต้องอย่างนี้ดิ เนี่ยมันควรจะเอาป้อมเอา dark เนี่ยควรจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยมันเอาป้อมแต่อย่างเงี้ยมันเอาป้อมไม่ให้นี่หรอก เกือบแล้วเกือบไม่ได้แล้วเนี่ยดีได้ป้อมแล้วควรกลับมาเอา dark ไว้มันจบไม่ได้นะเว้ยเนี่ยควรถอยได้แล้วเอาจริงเขาเกิดเราหมดละ ควรถอยได้แล้วยื้อไปก็เท่านั้นเนี่ย <coughs> ก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่จังหวะเนี้ยมันควรมาเอา dark กันแล้วเว้ย เอลสูควรจะวาง trap ดักไว้แถวป่าเขาบ้างเดี๋ยวเราเอา dark แล้วเนี่ยควรไม่ทันแล้วแหละ อันตรายแล้วแล้วเพื่อนไม่ค่อยอยู่ด้วย กลายเป็นเดี๋ยวเขามาซ้อนนี่เรียบร้อยเอาไม่ได้แล้วจังหวะนี้ ก็ค่อยๆไป เดี๋ยวจังหวะอย่างเงี้ยเขาตีเราไม่ค่อยเข้าแล้วดาวง damage เราถ้าเรามีธงมีทอยนี่โอ้โห mage ก็ mage เถอะกูยืนไถกระจายหมดอะ อาจจะโดนเราคิวเอาด้วยเราสามารถคิวได้นะเว้ยเราเล่น Omega เราคิวได้สบายเหมือนกันนะดูนี่เขาพยายามมากันเพื่อนเราเรากดล้างกูกดทำไมนี่ไล่แล้ว กำลังพยายามไล่แพนด้าแล้วกูไล่ทำไมแพนด้าทูเลนอยู่นู่นทูเลนโดนซัดอยู่ตรงนู้นนู่นโดนลุมปิดนู่น ไล่ไม่ทันเรียบร้อยจังหวะนี้ ผมไม่น่าไล่นั่นเลยแล้วทูเลนโดนดูเอาตัวรอดได้ไหม โดนกับเพนเรียบร้อยทูเลนแตกจนได้ นี่เรามีโอกาสจริงๆก็อยากจะตัดฟ้าให้แบบ ตัดเรื่อยๆเราจะได้ใช้มานาได้โดยที่ไม่ต้องกลับบ้านแล้วอีกอย่างเป็นการตัดฟ้าเขาด้วยไงประเด็น ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้คือเกมมันนำอยู่นะ แล้วประเด็นคือ มึงเอา buff กูทำไม เอาเบรนเอา buff กูทำไม ไอ้สัส มานามึงก็ไม่ใช้ เรา buff กูเฉยอะเลน ก็กลับมาครับกลับบ้านไปหลังจากกลับบ้านไปแล้วก็เดินต่อเลยเตรียมหาจังหวะเดินบู๊เลยถ้าไฟชนะนี่เราคลิปดันสูงคือจบได้แล้วชนะแน่นอนละ เอามีไอ้ลาวิวยิงโดน นี่พยายามแพนด้าแม่งหลอยป้อมแม่งจะล้วงเดี๋ยวหลอยเดี๋ยวอะไรเนี่ย คือต้องถ่ายให้แม่งร้องว่ะ แพนด้าเนี่ยต้องถ่ายร้องตอนนี้ผมเลือดโคตร บาร์โค้ดอะบาร์โค้ดดีๆนี่เองอะ เนี่ยเล่นสนุกนะเว้ยลองอยากให้ทุกคนลองเอาไปเล่นเหมือนกันนะไอ้เนี่ยเหมือนลูกอะเป็นตัวนอก meta ทั้งคู่เลยที่ผมมาเล่นอะ แล้วอยู่ผมนึกไงไม่รู้ผมก็เล่นตัวนอก meta แล้วคือมันเล่นได้ไงนี่เห็นว่าหวานนี้เรียบร้อยดิไม่งั้นลาวิวแตกแล้ว แล้วรอเข้า fight ต่อเลย หาไถเราต้องเลือกตัว เนี่ยเราต้องเลือกเนี่ยเฮ้ยเลือกล็อกซี่ไอ้เลือกคิดซี่แล้วแต่เพื่อนไปอยู่ตรงนู้นหมดเลยเรียบร้อยดิแล้วกูทำไงได้เราต้องกลับไปดิ กลับมาช่วยแม่งตรงนี้อีก โอ้โห นี่ ก็ค่อยๆเล่นไปแล้วจังหวะนี้คือเหมือนเมื่อกี้ไฟมันแตกไว้แล้วเลยแยกกันไฟแบบโอ้โหนิดเดียวเกือบได้แล้วเกือบไม่ให้แม่งกลับบ้าน ไฟมันแตกก่อนไงแล้วแบบตัวบางแยกไปนู่นแยกไปนี่เงี้ยมันก็กันไม่ได้ครับผมก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย เมื่อกี้ถ้าไอคิซี่ไม่กดแข็งก็อาจจะแตกได้เหมือนกันแล้วดูลาวิวเราไปอยู่นู่นใส่ฟรีอย่างเดียวฟรีอย่างเดียวแต่สุดท้ายมันก็จะฟรีไม่ไหวฮะพอดูเลือดสิ เนี่ยแต่ อันนี้เรามาแล้ว เขียวเราออกไส้เขียวมานี่ก็โอ้ถี่นะเลือดแม่งก็เด้งเรื่อยๆถ้าออกเป็นไกอาอีกอันนี้เลือดแม่งเด้งแบบไม่ต้องกลับบ้านเลย เด้งแบบโอ้โหเวอร์วนอลังการมาก ประมาณนี้ก็ค่อยเลยเกาะไฟนี้ผมจะกะมาเพื่อเผานะจริงๆนี่มันก็ออกตอนนี้มันออกที่อะไรก็ออกได้แล้วว่ะเกมร้อยนี่แล้วอ่ะเฉยๆแล้วอ่ะ นำแล้วอ่ะ บอกแล้วเกมนำทำอะไรก็ดีเกมตามทำอะไรก็แย่ นี่แต่มันค่อยๆไปเรื่อยๆรอจังหวะถ้าเขาพลาดใครพลาดก่อนจังหวะนี้ก็โดนแล้วถ้าพวกผมพลาดพวกผมก็โดนก็แพ้แน่นอน จังหวะนี้แล้วถ้า เนี่ยค่อยๆเล่นไป ถ้าไม่พลาดก็เดี๋ยวรู้กันนะป้อมเป็นของกูเพราะว่าเอามาเพื่อผมเอามานี่แทงเพื่อแบบเอามานี่ป้อมเลยนะเว้ยเล่นป้อมเลยนะเว้ย ถ้าสมมุติเราไปกับโซโล่เงี้ยเรากดโซโล่ไปแล้วไปกับคนที่ไม่รู้จักอ่ะอาจจะแบบว่า คือเราแทงป้อมให้ carry ไม่ตีป้อมอะไรเงี้ยไปยิงศัตรูเงี้ยอาจเป็นอย่างนั้นได้นะแต่นี้เราไปกับลูกเพจไงแล้วหยิบมาเล่นได้มันเลยโอเคเว้ย แต่ถ้าไม่ไปโซโล่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ว่ะเพราะเรา <coughs> มันต้องอาศัย carry ดีๆว่ะถ้า carry ไม่ตามก็จบเหมือนกันอ่ะวันนี้เราก็ไถนะพอเข้ามาเราก็พยายามไถ เนี่ยกด skill อย่างเดียวเลือดเราก็เด้งเรื่อยๆนะ เนี่ยดูมันแรงนะเว้ยไม่ใช่ไม่แรงแต่จังหวะนี้มันควรจะหนีก่อนแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวแตกแล้วดูไปอยู่ตรงนู้นหมดเลย โอ้ยอย่างนี้เป็นการ fight ที่พลาดมาก ผมก็เลยพยายามจะเข้าต่อเลย แต่เนี่ยเริ่มได้แล้วพอ มันกลับมาได้ไงกลับมาได้ผมก็ใส่ดิ เอานี่ก่อนเลยมึงแอบอะไรของมึงเนี่ยแอบในวงเอลสุมึงคิดอะไรอยู่แอบในวงเอลสุ คือมึงคิดอะไรอยู่ผมก็คุยกับลูกเพจอยู่นะอะไรวะมันแอบอะไรวะมันไม่เห็นวงเอลสุจริงเหรอวะ มันก็แอบอยู่งั้นเนี่ยแอบแบบเห็นน่ะ โอ้โห จังหวะนี้ อันนั้นก็หวดกันใหญ่เลยฮะ offlane เรียบร้อยดันชนะนั่นด้วย เลยต้องสุยป้อมเลยจังหวะนี้ เราก็ยืนเลยยืนไม่ถอยยืนไม่ถอยบอกเลยเราเน้นป้อมก่อน ยิงวันนี้แต่ยิงวันนี้ควรถอยแล้วไปเอา dark ก็ได้นะอะไรมึงก็ไม่ตีให้แตกนะกูก็ไม่เข้าใจมึงจะกลัวอะไรเนี่ย โอ้โห อ๋อเรือมันจะตายมันจะตายหา <laughs> แต่คือมึงถอยออกมามันก็ตีได้อะจริงแต่กลัวไม่เข้าเรื่อง เดี๋ยวก็ตัดฟ้าเอาหน่อย เรียบร้อยไปเป็นของเอลซูไอ้เหี้ยกูจะตัดเอาเองเนี่ย รอโซนเราก็โซนให้เพื่อนเลยกล้าโซนหน่อยกล้าเล่นกล้าโซนเนี่ยมันจะมากระชากมาเราก็ใส่เลย เรายืนได้อยู่แล้วเนี่ยยืนได้เรื่อยๆเนี่ยเราไถมาเลยแพนด้าแตกไม่ต้องเล่นแพนด้าไม่ต้องเล่น ทีเดียว เกมนี้นี่โอ้โหสุดยอดอะ กระหน่ำมากระห่ำแบบสุดๆเลยแบบเดินแบบยืนเลยยืนแบบยืนพิ้วเลยยืนแบบนั่นเลยเพราะของเราแบบเยอะแล้วอะ ยืนคือแล้วเกมมันนำเงี้ยเขาตีเราไม่เข้าหรอก แล้วเขาเลือกตัวเฮียอะไรมากันก็ไม่รู้นะมั่วซั่วหมดเลยไม่มี carry ถ้ามี carry เราอาจจะแบบโดนละลายมากกว่านี้ไงอันนี้ไม่มีก็เลยชิวๆเลย แต่ mage เขาล่อไป mage เท่าไหร่วะเมื่อกี้ mage สองนี่เออ mage สอง นี่ดูมันทำอะไรไม่ได้หรอกเอนโซอ่ะจังหวะเนี้ยจะดึงกูไถออกหมดแหละ จะทำไม่นี่อ่ะเราเป็นแทงเราต้องแบบกล้าเดินโซนเว้ยกล้าเดินเปิดเลยยืนให้เพื่อนไปเลยตายทั้งแม่งนั้นไม่ต้องสนใจ เนี่ย รอดูแล้วก็ยืนเลยยืนรอเงี้ย จังหวะนี้ก็ ค่อยๆเนี่ยเตรียมได้เตรียมจบเกมแล้วเพราะเรามี dark มาแล้วด้วยไงแล้วก็แต่อย่าลืมนะ creep ต้องดันสูงตลอดเหมือนเดิมนะ จังหวะนี้ก็เตรียมได้จังหวะใกล้จบเกมแล้วแหละ จบแล้วแหละจังหวะเนี้ยยืนผมก็ยืนชิวๆเลยเนี่ยเอมิลี่เห็นไหมจะใส่เพื่อนเราก็ไถไปเรื่อยก็อย่างเงี้ยก็รอจังหวะ เอาดูเดี๋ยวดูแพนด้านะดูแพนด้าเขาโดดนะเตรียมมันโดดอยู่แล้วยังไงก็โดด เนี่ยครับเราก็ยืนผมจะเข้าปุ๊บเห็นมันเลือด dark ดูเลือดผมกับ dark เลยพอๆกันเลยแล้วแพนด้าเป็นไงกระโดดใส่กูแล้วมึงคิดว่าจะตีเข้าเหรอก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่น Omega ยังไงก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพจ Housedy Channel นะครับเข้ามาเล่นกันได้นะครับทางช่องทาง Facebook นะครับ stream ทุกวัน4 ทุ่มถึง4 ทุ่มครึ่งครับไม่เกินนี้ประมาณเริ่ม stream ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวหน้าเราจะเล่นตัวอะไรต่อนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
I'll be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay.